นี่มันออกง่ายอยู่
ยายแหม่มเลาเฮ็ดเป็นเนาะ เฮ็ดเป็นเทิงหมู
<laughs>
ได้ตัวเถิกกับตัวแม่ล่ะ
แม่
ตัวแม่
มันน่ะ
สีคือแม่เลยเนาะ
มันตัวใหญ่
โอ
มัน้ก็เลยออกยาก
มันออกทางไหนก่อนทางขาบ่
ขากับหัวออกก่อนขาหน้า
เอา
มันพับเหยียดไป
อ๋อ
เหยียดออก ขาขาพ้นก่อนก็ยังดังหัวออก
เสียดายมาบ่โทมเนาะมาบ่โทม บ่เห็นโดนแล้วบ่เห็นงัวควายออกลูกโดนแล้ว แต่กี้สมัยก่อนเราได้จั่งได้อยู่นำทุ่งนำท่าจั่งเห็นเนาะ
ที่ไม่ได้ต้มน่องใช่ไหมออกไปออกแล้วบ่
น้องว่าหลอกกันป่ะ
เอาสิ
เจียตักตินไปล่ะนั่น
บัวบ่แก่เลย
เอามาแกะสิ
ติ สมัยซุมื้อคนบ่แก่ติหึ
คนบ่แก่หรอก
แต่ก่อนน่ะคนมาแก่จี้กินมาหอมติ
เพราะว่ามันบ่กินบ่งาม
ติ โอ้ถ้าแกะออกมันบ่งาม
อืม มันเป็นนั่นกระตุกกระติด
มันสิออกง่ายบ่ล่ะน้อง
ถ้ามันกินหญ้ากินน้ำก็บ่ทันโดน
อืม ไคอยู่มันออกให้เรายามมื้อเว็นเราจั่งบ่ได้นอนเฝ้ายามคืน
คิดว่ามันออกยามคืนเด้อออกยามเว้นเด้อ
คิดยากอยู่ติ
ให้แบบว่า
โอ้เอาอันใดเซิงมันนี่
มันเป็น
พร
โอ้โอ้พ่อใหญ่หนู
อ๋อก็พอไปหนูแล้วมานั่งเบิ่งล่ะเนาะ
มันเป็นหกแต่ยามพุ่นนี่ว่า หูประมาณ สองโมงเช้า
โอ้มีอาการแต่ยามมื้อเช้าแล้ว
อืม วันนี้เอายากินแล้วมันนอนอยู่นี่นอน เฮายามากก็บ่บ่สว่างนะแต่ก็มันแล่นใส่รถ
อืม
มันก็เจ็บท้องนะ เลยว่ายาย ไปเบิ่งงัวด้วยตอนเช้า
อืม
เลยไปเบิ่งน้ำมันยังออกจากหีมัน
อืม
มันเป็นน้ำ ใสๆออก
คอกก็กว้างดีเนาะ คอกกว้างดีดี
ก็ถอยมาอีกห้นห้วยอยู่
ควายน้อยอยู่ไสหั้น อยู่พู้นน่ะ เอาเข้าคอกบ่มื้อนี้
ผมเคยอยู่ในหัน
อืม
งัวไว้ทั้งที่นอก
อืม ฝุ่นเต็มคอกอยู่
คุณหลายวัน
เอาใส่อ้อยใส่หยังงามโพดแหล้ว
วันแก่ไปใส่ไว้สองรถมันตัวสองรถ
อืม
หน่อยมัน
ดีเนาะ
พูดแก่ไปพุ่นน้า
ยามนั้นก็ใส่ข้าวยามอ้อยก็แก่ไปใส่อ้อย
ไว้งามๆตัวละหน้าผม
โอ๊ยฝุ่นเนาะลองเบิ่งซั้นแหล้วฝุ่นบ่อึด อืม
ที่ดีก็มีแต่ฝุ่นที่ใหญ่
ตัวนั้นกินหญ้าอยู่นั่นมีลูกไปนั่น
นี่แล้ว
จักเดือนแล้วนั่น
มันเจ็ดเดือน
ใกล้แล้วตัวหั้นน่ะ
พุ่นละ เขาปีใหม่มา
เจ็ดเดือนแล้วก็บ่โดนเดะเผลอคราวเดียว
เดือนแปด
ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วก็ได้อีกเจ็ดเดือน
เดือนเก้าเดือน อีกสามเดือน
อืม สิว่าจั่งใดล่ะตั้งชื่อไป น้องหยังนั่นน้องหยังนั่นไว้หน้ามากันน่ะน้องหยังนั่นน่ะ นั่นบ่หน้าว่าเอ้านั่นนั่น
เออ ว่าเกี่ยวอีเงินหมื่น เอาเงินหมื่นออก
น้องเงินหมื่นบ่
<laughs> ออกออก
โอ้มื้อนี้เงินหมื่นออก
ออกว่าเอาเงินหมื่น
มื้อนี้เงินหมื่นคนออกก็เลยได้น้อง น้องเงินหมื่นตัวนั้นโอ้ โชคตัวหั้นโชคโชค
อืม นั่นอย่างบ้าน
โชคเข้าหลายทางตัวนั้น
อีหูหญิง
<laughs> โชคฮอดเงินหมื่นโชคฮอดน้องงัว
ได้น้ำมัวว่ะ
บ่บ่ได้
เออ
มิดซีรีบ่มีหยัง
ฟังข่าวขึ้น